รีวิวพันช์ พันชี่หรอ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าไลฟ์ก่อนหน้านี้นางจะพูดอะไรไป แต่จะรีวิว พันเป็นคนแบบว่าเป็นผู้หญิงที่หัวอ่อนมาก หัวอ่อนก็คือเชื่อคนง่าย พูดอะไรก็จะเชื่อไปหมด ก็เลยแบบต้องดึงสตินางตลอด นางเป็นคนที่แบบ เบาบาง เป็นผู้หญิงแบบผู้หญิงผู้หญิงอะเป็นผู้หญิงเบาบางมากๆ แล้วก็ นั่นแหละหัวอ่อน เป็นผู้หญิงหัวอ่อน อะไรอีกวะ มันเป็นบ้าด้วย พันเป็นบ้าด้วยทุกคน เห็นแบบนั้นมันเป็นบ้าค่ะ แล้วก็พันฉายาอยากมีส่วนร่วมไม่เกินจริง ปัจจุบันก็ยังฉายานั้นอยู่ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ ชอบแกล้งอะไรมันหัวอ่อนไง แล้วก็ต้องดึงสตินาง รีวิวกล้วย กล้วยเป็นผู้หญิงที่ เอาตัวเองรอดได้ ทิ้งกล้วยอยู่กลางป่ากล้วยก็รอด เป็นผู้หญิงที่เอาตัวเอง เขาเรียกว่าพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็ เป็นคนที่ ว่าไงวะ เจอ อะไรมาเยอะมาก แต่ก็ไฟท์มาตลอด แล้วก็ มันก็จะมีบางจุดที่น้องแบบเปราะบางที่คนไม่เคยเห็นมาก่อน ก็อยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจน้องเยอะๆ มอบความรักให้น้องเยอะๆ ถึงจะไม่ค่อยพูดแต่ว่ารู้สึก นั่นแหละน้องพยายามมาตลอด ทุกคนไม่เห็นแต่ว่าน้องพยายามมาตลอด พวกเราเห็น นะคะ ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจ นางเป็นคนที่แบบ มี schedule อะ ทำอะไรก็ต้องทำแบบนั้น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  เป็นคนที่แบบว่า ชัดเจนดี รีวิวอาอาย อาอายเป็นคนเป็นเด็ก ที่ เก่ง เก่งมาก เป็นเด็กที่โตแล้วอะ แล้วก็เก่ง เอาตัวรอดได้ เป็นคนที่น่ารัก มากๆด้วย แล้วก็ จะเป็นคนที่แบบขี้อ้อนมากๆ ไอก็เลยแบบว่า นั่นแหละ แล้วก็ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆ สามารถแก้สถานการณ์ได้ดี สมมติว่าเจอปัญหากลางคันน้องก็จะสามารถ พลิก แล้วก็ใช้คำพูดที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ใช่ นั่นแหละ เป็นคนเก่ง รีวิว Hannah 4EVE Hannah เป็นคนสวย <laughs> เอ้า กูย่องตัวเองได้สู่ โอ้ยยอก Hannah เป็นคนยังไง ไอไม่รู้อ่ะ ไอเป็นคนยังไงวะ ไม่รู้อ่ะ มันพวกยูเห็นยังไงก็อย่างนั้นแหละ <laughs> ไอเป็นคนแบบนี้แหละ รีวิวพี่ไมค์อ่ะล่าสุดกูรีวิวทั้งทีมแล้วนะ พี่ไมค์เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงเก่งที่แบบว่า มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้หญิงที่แบบว่า มีเสน่ห์แล้วก็เก่งมากๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เขาก็จะมีมุมเด็กของเขานั่นแหละ ถึงเขาจะดูโตแค่ไหนแต่เวลาเล่นเขาก็จะเหมือนเด็กเลย แล้วก็ ชอบขำ เออ ไม่รู้เป็นอะไรขำตลอดคนนี้งงมาก <laughs> แล้วก็เออนั่นแหละ หลักๆก็แบบว่าเห็นเขาแมนๆหรือว่าเห็นเขาแบบว่า แข็งแรงแปลกๆมันจะพูดใช้คำพูดยังไงดีวะ เป็นผู้หญิงแบบเออ เป็นผู้หญิง strong ประมาณนี้ แต่อีกมุมหนึ่งเขาเป็นคนที่น่ารัก เป็นผู้หญิงที่แบบ เออ มีมุมตะมุตะมิเยอะอยู่ รีวิวพี่ตาออม พี่ตาออมเป็นคนที่แบบว่า fierce เป็นผู้หญิงแต่งตัวเก่งมาก แล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบว่า อะไรไม่ดีแล้วก็จะไม่เก็บไปคิด แล้วก็ให้พลังบวกได้ดีมากๆ เป็นคนที่แบบว่า มีสีสันมากเลย แล้วก็ เป็นคนที่แบบว่า ชอบคิดเรื่องเล็กๆ แล้วมันน่ารักอะ่ะ แบบอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆ เวลาเขาพูดแล้วมันแบบน่ารักมากๆ เออ แต่เป็นคนที่แบบ เป็นคนน่ารักจริงๆ รีวิวพี่โจริน พี่โจรินเป็นผู้หญิงที่แบบว่า จะพูดยังไงดีเนาะ เป็นผู้หญิงที่แบบว่าโบ๊ะบะ เออ เวลาเราตบมุกอะไรไปเขาจะเล่นกลับแล้วเขาก็จะแบบโยนส่งอะไรกันดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบมีคำถาม มีคำถามตลอดเวลา ถามได้ทุกอย่างในโลกใบนี้เลย <laughs> จริง ถามได้ทุกอย่างในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาถามได้หมด แล้วก็ขี้บ่น เออ ขี้บ่น พี่โจขี้บ่นมาก <laughs> ทุกคน พี่โจขี้บ่นแบบบ่นได้ทุกเรื่อง เดินผ่านนู่นผ่านนี้ โอ๊ยทำไมมันต้อง เอ๊ะทำไมทุกอย่างบ่นขี้บ่น แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบมาเข้าใกล้ชอบ skinship เพราะว่าชอบมาแบบงอแงใส่แล้วไอ้แบบ โอ๊ยอีหยังวะ บ่อย เออ แต่ว่าเขาเป็นคนแบบ นั่นแหละ งอแง แล้วก็ขี้บ่น ขี้บ่นเป็นหลักฮาน่าชอบกระจก ไม่เกินจริง ฉันชอบกระจกมากๆ ชอบส่องเบ้าหน้าตัวเอง แค้นอะไรพี่โจอยู่ ไม่ได้แค้น ก็รีวิวไง ผู้อยู่บอกรีวิวไง ก็รีวิว